สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัยมองหาตราสัญลักษณ์ Q
ศูนย์ข้าวชุมชนเฮาก็ผลิตเมล็ดพันธุ์ได้คุณภาพดีนะ แต่ทำไมบ่มีคนซื้อเลยน้อ เพราะอะหยังน้อ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมข้าวเองอ่ะขายดีจัง บอกเคล็ดลับข้าหน่อยสิ
ข้าบอกเอ็งให้ก็ได้ ที่ศูนย์ข้าวชุมชนของข้าขายข้าวดี ก็เพราะข้าผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตามคำแนะนำของกรมการข้าว และไปขอใบอนุญาตรวบรวมเมล็ดพันธุ์ควบคุมเพื่อการค้า และออกเลขประจำพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตร เพื่อเป็นการการันตีว่าข้าวมีคุณภาพได้มาตรฐาน ถ้าขายดีมันก็ไม่แปลก
อ๋อ โอเค
กลับมาในช่วงนี้นะคะ ทางกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะเขามีการดำเนินโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่นะคะ ก็มีการมุ่งเน้นให้เกิดการรวมกลุ่มของเกษตรกรรายย่อยในพื้นที่ประหยัดต้นทุนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต นอกเหนือจากนี้ค่ะ เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้สู่การเป็น smart farmer ด้วยนะคะ ไปติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ตำบลหินซ้อน อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ได้ประสบปัญหาปัจจัยการผลิตทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักร รวมไปถึงเงินทุนในการเอื้ออำนวยการเพาะปลูกผลผลิต ทำให้เกษตรกรในพื้นที่ได้มีการประชุมและเข้าร่วมโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ได้เกิดเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ตำบลหินซ้อน อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี มีสมาชิกจำนวน 53 ราย พื้นที่เพาะปลูกจำนวน 2,559 ไร่ ทำให้เกษตรกรสมาชิกในกลุ่ม ได้องค์ความรู้จากสำนักงานเกษตรอำเภอในเรื่องของปัจจัยการผลิต รวมไปถึงการต่อรองราคากับโรงงานได้ในราคาที่เป็นธรรม ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น และในช่วงการเก็บเกี่ยว สามารถต่อรองราคารถตัดข้าวโพดได้ในราคาที่ถูกลง และนำเงินส่วนต่างจากค่ารถตัดมาปันผลให้สมาชิกในกลุ่ม และยังมีการบริหารจัดการน้ำที่ดี มีผลผลิตข้าวโพดตลอดทั้งปี ส่งผลให้เกษตรกรสมาชิกในกลุ่ม มีรายได้อย่างยั่งยืนอีกด้วย
ก็ระบบน้ำที่นี่นะครับก็เป็นระบบน้ำ ที่ดัดแปลงมาจาก ที่อื่นๆแล้วก็อุปกรณ์ที่มีอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นนะครับตอนนี้ผมก็ใช้มอเตอร์อยู่2ตัว3แรงสามารถให้น้ำได้ครั้งละ10ไร่ โดยที่อัตราการจ่ายน้ำครั้งละ10ไร่เนี่ย จะเสียกระแสไฟอยู่ประมาณชั่วโมงละ30 บาท ทำให้ประหยัดต้นทุนกว่าเพราะว่าผมไปดูงานหลายๆที่ไปเปรียบเทียบต้นทุนการให้น้ำครั้งละ10ไร่เนี่ยบางที่สูงถึงชั่วโมงละ150 บาทแต่ที่นี่สามารถทำได้30 บาทต่อ1ชั่วโมง โดยควบคุมพื้นที่เท่ากันแล้วส่วนคนที่มีระบบน้ำผมก็จะให้ปลูกเดือนเมษาเพื่อที่จะให้ ปลูกแล้วฝนก็มาทับช่วงหลังทำให้ลดค่าใช้จ่ายในการรดน้ำและทำให้ข้าวโพดได้มีผลผลิตสูงครับ
นอกจากนี้ทางกลุ่มได้ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดและอำเภอ ให้ความรู้แนะนำให้เก็บเกี่ยวตามอายุข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เพื่อให้ได้ความชื้นที่เหมาะสม เพื่อให้เข้าเกณฑ์ของระบบ GAP ทางกรมส่งเสริมการเกษตร ช่วยทั้งเรื่องของการตรวจวิเคราะห์ดิน การรวมกลุ่มการบริหารจัดการทำให้กลุ่มอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้
และในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดสระบุรี เราก็จะดำเนินการโดยมีเป้าหมายในการดำเนินงาน 5 ด้านด้วยกันนะครับ ซึ่งสุดท้ายเราก็จะพยายามให้กลุ่มสามารถที่จะ บริหารจัดการด้วยตัวของกลุ่มเองได้อย่างยั่งยืนนะครับ
เดี๋ยวในช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปที่แม่ฮ่องสอนนะคะ ไปดูการสนับสนุนส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรที่นั่นทำการเกษตรได้อย่างยั่งยืน และที่สำคัญใช้ทรัพยากรดินนะคะ อย่างมีประสิทธิภาพ และคุ้มค่ามากที่สุดถูกต้องด้วยนะคะเขาทำอย่างไรที่ไหนนั้นช่วงหน้าติดตามค่ะ
ค่ะ